วิธีตั้งค่าสแกนนะครับ ให้มันสแกนทิ้งเป็นเรียงหน้านะครับ เข้าไปที่สแกนก่อนแล้วเลือกไปที่ไฟล์ หลังจากเลือกไปที่ไฟล์แล้วก็เลือกจุดที่เราต้องการให้สแกนไปนะครับ สมมุติเป็นตัวนี้ แล้วก็มาเลือกที่คำว่า Option หลังจากเลือก Option เสร็จก็มาเลือกที่ ตัว file type นะครับ กดเข้าไปครับ เขาจะมีให้เลือกเป็น พี ดี เอฟ Single Page กับ Multi Page นะครับ เราก็ดูว่าเราต้องการเป็นแบบไหนครับ ถ้าต้องการเป็นไฟล์ภาพทิป Single กับ Multi Page ก็แล้วแต่เราเลือกนะครับ ในนี้ผมเลือกเป็น พี ดี เอฟ Multi Page มันก็จะสแกนต่อเนื่องกันได้หลายแผ่นนะครับ เมื่อกดได้เสร็จแล้วก็กดคำว่าโอเค หลังจากโอเคเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการใช้ไฟล์แบบนี้บ่อยๆ ให้กดเซฟไว้ที่ shortcut ครับตรงนี้ครับ กด save shortcut อ่า แล้วก็เลือกครับ เลือกไปที่ข้อไหนก็ได้ครับ ตัวนี้ครับ แล้วเราก็ไปตั้งชื่อของเราเองนะครับ อ่า หมวดหนึ่งมันเต็มแล้ว ก็ไปที่หมวดสองของผมเต็มแล้วนะครับ หมวดสองครับ แสงมันสะท้อนหน่อยนะครับ แล้วเลือกไปที่ตัว A ตัวนึงครับ แล้วก็เขียนไปว่า อ่า สแกน พิมพ์ไปเลยนะครับ สแกน continue อ่า สมมติผมกิน อ่า continue อย่างนี้นะครับ อ่า พิมพ์แค่นี้พอนะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ แล้วกดติ๊กว่า one touch ก็คือแตะทีเดียวมันไปเลยครับ ไปไปจุดที่เราต้องการให้ไปนะครับ แล้วกดโอเค เสร็จจบเรียบร้อยนะครับ เราใส่กระดาษไปเนี่ย เครื่องก็จะสแกนได้ทิ้งเป็น พี ดี เอฟ ต่อเนื่องนะครับ หลายแผ่น เป็นไฟล์เดียวกันนะครับ อันนี้คือการสแกน continue กด shortcut ครับ เลือกไปข้อสองครับ ที่เราเซฟไว้ อ่า เลือกไปข้อสองครับ ปั๊บ เครื่องก็จะวิ่งไปสแกนตามที่เราต้องการนะครับ นะครับ